สวัสดีค่ะ ในนามบริษัทดีนอนประเทศไทยจำกัด ณภัทรก็ขอให้ในปี 2558 นี้ สมาชิกของบริษัทดีนอนจงมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนา เฮงๆรวยๆกันในปีนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ในโอกาสวันสงกรานต์ของไทย หรือว่าวันขึ้นปีใหม่นะคะสอนขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวดีนอนทุกๆท่าน มีแต่ความสุข ความสดชื่น ความสมหวัง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกๆประการนะคะ สุขภาพแข็งแรง มั่งมีเงินทองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวดีนอนนะครับวันนี้วาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์ก็ในนามผู้บริหารของบริษัทดีนอนนะครับขอให้ทุกท่านทุกสมาชิกเลยนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับมีความสุขนะครับขอให้ได้สิ่งที่ปรารถนานะครับในช่วงปีใหม่ไทยของเราปีนี้แล้วเจอกันหลังปีใหม่นะครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวดีนอนนะคะ สงกรานต์นี้ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยค่ะเที่ยวให้สนุกนะคะเฮงๆรวยๆค่ะทุกคนค่ะดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวดีนอนทั่วประเทศนะคะวันนี้วันสงกรานต์ไทยค่ะ เที่ยวสนุกสนานกันให้เต็มที่นะคะแล้วก็เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีพี่น้องชาวดีนอนทุกท่านนะคะเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่นะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนรวยๆรวยๆนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องดีนอนครับผมอภิชาการจักรนะครับน้องเป้นะครับวันนี้ก็ต้องขอ อวยพรนะครับวันปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์ให้พี่น้องนะครับดีนอนนะครับคณะผู้บริหารนะครับและบริษัทรุ่งเรืองเจริญเติบโตร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยแล้ววันนี้นะครับเที่ยวปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับโดยสวัสดิภาพทั้งไปทั้งกลับนะครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครอบครัวดีนอนทุกท่านครับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยร่ำรวยเฮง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 นะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับมีแต่ความรักนะครับตลอดไปช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยและปีใหม่ลาวนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชาวดีนอนทุกคนนะคะเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ไทยค่ะขอให้ทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยที่สำคัญเมาไม่ขับนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวดีนอนทุกคนนะคะปีใหม่นี้ตู่แม่บ้านของดีนอนขอให้ พี่น้องทุกคนเที่ยวให้สนุกและ รวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องชาวดีนอนทุกคนนะคะ ปีใหม่นี้นะคะเราก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็กลับบ้านปลอดภัยเนาะใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ กลับมาถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ